สวัสดีค่ะเพื่อนๆมื้อนี้กะ คือเก่าจ้า เขาป่าหาเห็ด อันนี้ก็กำลังเตรียมพร้อมแล้วจ้ะเนาะ กำลังเตรียมพร้อมมีขากล้องมีอันนั้นอันนี้ เอ้า ข่อยข่อยไปเอ้ากล้องเขาอยู่พุ่น <laughs> ว่าลืมกล้อง <laughs> บ่ใส่เสื้อกันหนาวดอก ส่ง ถ้าเบิ่งเด้ออากาศแบบนี้เห็ดสิออกหลายเด้อนี่ แบบว่าฝนตกแล้วก็เย็นเย็นแล้วก็มาร้อนอีกเนี่ยโอ้โห
คอยเบิ่งเด้อมันหยิบมาอีก
ใช่แม่นถ้าเบิ่งเห็ดรอบสองป๊าดพี่น้องจะเบิ่งแน่มันเห็ดขอนสนได้นั่นน่ะ
แมนอยู่กองอันยะพุ่นน่ะมีแต่ดอกงาม
ป๊าดเบิ่ง พี่น้องเห็ดมาหลายกระเดียกระดอแท้ ไปเฮาไปเก็บเห็ดกัน เขาป่าเก็บเห็ดกันจ้าพี่น้อง อันเอารถจอดไว้เดี๋ยวเบิ่งเข้าไป ป๊าดคือหลายแท้ โอ้ยผุ่นฝรั่งพี่น้องฝรั่งเต็มป่าเลยฝรั่งมาเก็บเห็ดพี่น้อง
ๆเอาไปหมดแล้วนางเลย
พวกข่อยสิได้เห็ดบ่บาดนี้ ฮะ
ได้เท่าใดก็เอามาซ้ำนั่นละเบิ่งดู
ฝรั่งมาเก็บเห็ดพี่น้อง แต่ว่าฝรั่งเพิ่นเก็บเพิ่นก็บ่ได้เก็บคือเฮาเนาะจ้ะเนาะเพิ่นสิเก็บไปแต่พอกินเก็บไปแต่พอแกงจ้ะ อัน เจ้าเห็นเพิ่นย่างมาบ่ผู้เพิ่นเพิ่นย่างมาล่ะ ซูมให้เจ้าเบิ่งเอ้ย
Det ser godt ud i din kur der. Lidt det hvad? Har det var flot?
Det var så.
Nej, det ser lige. Åh, det var.
Der er mange før også, kan jeg se. Bare han gik ud.
พี่น้องบ่ทันได้เข้าป่าก็เห็ดก็เต็มเลยโอ้ยบ่พลาด
ไม่พลาดค่ะงานนี้ไม่พลาดนะคะ
อันฝรั่งสองพอผัวเมียนั่นเพิ่นว่าอัน เห็ดเห็ดตับเต่าหลายแห้งเด้ออันเห็ดตับเต่าหลายหลาย
เห็ดผึ่งเลือดค่ะเห็ดผึ่งเลือด
อย่าเห็ดผึ้งเลือดเห็ดเห็ดตับเต่านั่นล่ะเพิ่นว่าอันหลายคักไปเก็บเอาเพราะว่าฝรั่งเพิ่นเก็บแต่พอกินเนาะจ้ะเนาะเพิ่นเก็บอันมีกระต่ายน้อยๆก็น้อยๆค่ะได้เต็มกระตาก็เมื่อบ้านจังซี่นะ ของเฮาเฮาก็เก็บโพดโพอีหลีซองเข้าไปนี่มีแต่เห็ดเลยพี่น้อง อันนี้ป่าป่านี่อัน เอ่อเป็นป่าของเอ่อ สนามบินเนาะจ้ะเนาะ เป็นป่าสนามบินมาดามโดนๆสิ บ่ได้เข้าป่านี่มาหลายปีแล้วจ้ะเพราะว่าฝรั่งหลาย หั่นละ ไปห้าไปเข้าป่ากันจ้า มาเก็บเห็ดกันเด้อพี่น้องเห็ดหลายคือเก่าจ้า อุ้ยแต่ว่าเห็ดหลายดีเด้อพี่น้องเออ ตะลึงน้ำเห็ดตะลึงน้ำเห็ด เจอแล้วจ้าพี่น้อง อันนี้คือ ดอกแรกแหกหมานแล้วนี่จ้ะเด้อพี่น้องนี่ โอ้ยคักขนาดเลยนี่แหละที่ฉันต้องการฉันต้องการแบบนี้แหละ โอ้ยคอยหาคอยหาแต่แนวนี่แหละพี่น้อง เกิดมางามแท้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งฝรั่งเพิ่นเก็บเห็ดเนาะจ้ะเนาะคันมันขึ้นคู่จังซี่เพิ่นสิเอาดอกหนึ่งอันดอกนี่เพิ่นสิบ่เอาจ้ะพี่น้อง แต่คนไทยเฮา <laughs> เก็บเรียบ <laughs> เสียงเอ่อเครื่องบินจ้ะพี่น้อง เครื่องบินที่ว่าอันเพิ่น เพิ่นหัดขับเนาะจ้ะเนาะที่ว่าอันเครื่องบินอีหยังเขาเอิ้นอีหยังที่ว่า อันครอบครัวใดมีฐานะแหน่เพิ่นนั่นมีเครื่องบินนั่นลูกเต้าเพิ่นหัดขับจั่งซี้นะพี่น้อง เบิ่งข้อยให้เจ้าอันเบิ่ง อันเห็ด เห็ดขอนสน เห็ดขอนสนมันเฒ่าแล้วเนาะจ้ะเนาะ พี่น้อง พี่น้องเจ้าเบิ่ง อันนี้ของแท้เด้อพี่น้องเด้อ บ่ได้ตัดต่อภาพบ่ได้หยังเด้ออันนี้คือแบบ สดสดซิงซิงจริงจริงจังจังเลยค่ะ ข้อยสิถ่ายรูปก่อน อือหือ พี่น้องเอ้ย